งัวสีหยัง
ง่วงนะ
เฮ้ยไหน
สีอะไรล่ะนั่น ฮะง่วสีอะไรของไง
วันที่นี่
ง่วสีแดง
มาแต่ทางไหนล่ะ
วันไหน
ฮะ
เดียว
ง่วไหนอยู่อ่ะ
เนี่ยได้เนี่ย
บอกใครเป็นไร ฮะ บอกผู้ใดเป็นไร ไม่หนุ่ยถ่ายรูปเออ เออหุ่นตาพอดูจะเป็นต้นเลย
แม่ซื้อหยังแม่
ฮะ
แม่แอลหรือแม่พันธุ์
แม่
เป็น
เดี๋ยวลงทับขี้แตกเด้
นายลูกผู้ใด นายลูกไผ ฮะ นาย ลูกไงพั่มได้นี่ ลูกอีแยว
เนี่ย
ซื้อซื้อหยังแม่ซื้อหยัง
โอ้นี่บ่ท้ายให้มันติงถึงก็ติงตัวนี้เว้ย โอ้ยมันคือเข้าได้งามแท้แหละ
เฮ้ยไหน
ลูกไงซิดบอก บอก
ติงไปตามนั้นเลย
แม่ซื้อหยังบอกมาหน่อยสัมภาษณ์นี่
แม่ตัวไง
ซื้อซื้อเสียงเสียงกับเขาบ่บัดอันนี้บัดถ้าไปเฮ็ดอันนั้น
นายลูกผู้ใด
ตัว
เอ้ยนี่แน่หน่อยพี่เป้าเฮ็ดหลาย
ฮะ ลูกไผก่อน
ไปอ่ะ
ลูกไผล่ะว่าซั่น <laughs> ลูกพี่บ้านหนุ่ย แม่นอยู่บ่ลูกหนุ่ย
เมียน
ลูกหนุ่ยขี้เมา
บัว
ลูกไผ
เมียน เมียน
ลูกเอว บอกโอ้ยลูกใหญ่เสี้ยนหัวล้าน
เอว
ลูกเอว
แอลอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
เอวอยู่ใส่ ฮะ
คุณ
อยู่พุ่นซ้าย
อยู่บ้านแม่บุญ
รถแม่นยังโซแล้วบ่ตกบ่หยังบ่ละเฮ็ดดีหรอบ่ จักรยาน
มันมัน
มึนมึน
แอน
ขับไปใส่ขับไปใส่ สิขับไปใส่ตอนนี้
เอาไปกรุงเทพหาหน่อย
เร็วๆสิสัมภาษณ์นี่
บอก เอาไปกรุงเทพหาหน่อยบ่
ป้อมไป
บ่ไป ไปอยู่บ่
ในประเทศเด้อ สีก้านเลี้ยงแล้ว
สี่นานหน่อย
ยิ้มหวานมั้งยิ้มหวาน
สี่นานหน่อยนะ
ยิ้มแบบไหน ยิ้มเวลาแอคแอคถ่ายรูปยิ้มแบบไหน
มันสิหงายหลังลงได้น่ะ
ได้
สีหน้าเดี๋ยวนี้ สีกล้องเดี๋ยวนี้
สี่นานหน่อยเนี่ย
เร็วเร็ว
เร็ว
บการ
หยุดไว้หั่นหยุดไว้ว่าน่ะ เร็ว
สีสีบ่สิ
หยุดบอกหน่อยหยุดสิล่ะ
เร็วๆสีใส่กล้องเนี่ยหน่อยสิเอาไหลมาให้เบิ่งนี้เร็ว
หยุดเลย สี่แน่ติล่ะ
ไม่ได้เรื่องเลยไนท์
เอ้า
ตอนนี้คนกำลังเลื่อยไม้อยู่
รอกำลังทำงาน
ดำกำลังทำรถ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไล่ใส่แผ่นมาให้